พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าถ้าจะรักษาโรคให้หายได้ดีในอุปถากสูตรจะรักษาโรคให้หายได้ดีนั้นต้อง มีกรรมิก ต้องได้ธรรมิกถาได้ธรรมะที่ ร่าเริงเบิกบานแกล้วกล้าอาจหาญ ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆพระพุทธเจ้าจึงตรัสไปอย่างนั้น ไม่งั้นนะไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยที่จะ ชนะโรคได้ นี่ท่านตรัสถึง เส้นทางที่ชีวิตจะชนะโรคได้นะ ต้องได้ธรรมีกถานะ เดี๋ยวเรามาดู ธรรมีกถาที่จะชนะโรคได้ นะ ท่านตรัสเอาไว้อย่างไรนะ นะใน อุปถากสูตร นะในอุปถากสูตร การรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ ดีที่สุดนั้นในอุปถากสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นั้นต้องเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนนะสบายกายสบายใจประมาณในสิ่งที่สบายและ สมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมิกถานะสมาทานแปลว่ายึดปฏิบัติ นะอาจหารนี่ต้องแกล้วกล้าอาจหารร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลด้วยธรรมิกถาโดยการอันสมควรก็คือคำพูดหรือเนื้อหาสาระ ที่เป็นธรรมะ ที่ทำให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลแกล้วกล้าอาจหาญในการเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาต่างๆเท่านั้น จึงจะรักษาพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด รักษาพยาบาลโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ไม่เช่นนั้นไม่มีประสิทธิภาพสูง นี่พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญขนาดนี้เลย นะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะต้องได้สมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมิกถา นี่เป็นจุดที่ยิ่งใหญ่สำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เพราะอะไร ถ้าใจไร้ทุกข์ใจดีงามปุ๊บเป็นไงใจเราไร้ทุกข์แล้วไม่ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว นะไม่กลัวไม่หวั่นไม่กังวลไม่หวั่นไหวแล้วมีความกล้าแล้วไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์ใช่ไหมไม่ต้องไปเกรงตัวบีบทุกข์ออกกล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกใช่ไหมพลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลยสร้างเซลล์ให้แข็งแรงเลย พลังที่เอาไปกลัวก็เอามากล้าเลยเป็นไงได้มาเยอะไหมเยอะสิเพราะกลัวมันทำลายเยอะไหมทำลายเยอะพอเอากลับมาเป็นกล้าได้ได้สร้างสรรค์เยอะไหมเยอะเลยเอามาสร้างสรรค์ให้แข็งแรงกลับหัวกันเลยอ่ะมันกลับหัวกันเลยพลังเอาไปทำลายเอามาสร้างสรรค์เลย เพราะมันสร้างเซลล์ให้แข็งแรงกลับกันนั่นแหละ มันทำลายให้ทรุดแรงตายเร็วเท่าไหร่มันก็ทำให้ โอ้โหแข็งแรงเร็วได้เท่านั้นเท่านั้นน่ะ นะ มันก็เสริมสร้างให้ แข็งแรงให้รอดตายได้เท่านั้นเท่านั้นเลยมันกลับกันมาเลยอ่ะ พอกลับกันมาเลยพลังเต็มที่สุดเลย พลังที่เต็มนี่โดยธรรมชาติชีวิตเขาจะสลายนี่เขาสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวสลายโรคขับโรคออกตัวไหนร้อนเย็นไม่สมดุลเขาดันออกตัวไหนเป็นพิษก็ดันออกตัวไหนเป็นประโยชน์ก็ดูดเข้ามาเลี้ยงร่างกายได้เยอะ พอเขาแข็งแรงอย่างนี้เขาควบคุมอุณหภูมิควบคุมร้อนเย็นได้พอเหมาะเพราะเขามีพลังในการปรับอะไรเป็นประโยชน์ก็ดูดมาได้อะไรเป็นโทษก็ขับออกได้เขาปรับให้สมดุลร้อนเย็นได้ดีไหมได้ดี เขาปรับให้สมดุลร้อนเย็นได้ดีเพราะฉะนั้นระบบประสาทดีไหมดีได้พลังมาระบบประสาทดีอะไรถูกกันไม่ถูกกันรับรู้ได้ง่ายไหมง่ายแล้วระบบประสาทดีแล้วก็ ดูสิอะไรสบายไม่สบายก็เลือกได้ง่าย เลือกได้ง่ายพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามันจะสมดุลร้อนเย็น ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนี่ท่านตรัสเลยการไม่เบียดเบียนทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็น การไม่เบียดเบียนที่มีฤทธิ์มากที่สุดคือไม่กลัว นี่แหละก็ทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็นท่านตรัสเลย การไม่เบียดเบียนเนี่ยทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็นคือเขาไม่กลัว มันทำให้เกิดสมดุลร้อนเย็นทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก นี่เป็นสัจจะที่ยิ่งใหญ่มากที่พระเจ้าตรัสรู้ เพราะพอได้แบบนี้ปุ๊บถ้ามันร้อนเกินเย็นเกินมันก็วินิจฉัยง่ายใช่ไหมแล้วมันไม่รวนใช่ไหมมันไม่รวนถ้ามันร้อนเกินก็วินิจฉัยง่ายโอ้แล้วก็แก้ง่ายเพราะ ระบบประสาทมันดีแล้วมันไม่ได้รวนแล้วจิตร่างกายที่มันนิ่งเป็นไงมันมันไม่มันไม่ มันไม่แกว่งเป็นร้อนเกินเดี๋ยวร้อนเย็นพันกันเดี๋ยวเย็นเกินมันไม่ได้เสียพลังไป ดันพิษ ตกค้างขนาดนั้นใช่ไหมมันมันไม่มันไม่ได้ผลิตพลังงานไปดันพิษมากไง เพราะว่ามันดันพิษออกไปได้เยอะแล้วแล้วมันไม่รวนอาจารย์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง สรุปแล้วมันไม่รวน พอจิตมันนิ่งกายก็นิ่งกายที่ไม่รวน ก็เป็นปกติดีหรือผิดปกติบ้างวินิจฉัยง่ายไหมง่ายมันก็ไม่รวนอ่ะมันไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วมันไม่รวน <laughs> นะ มันมั่นคง มันมีความมั่นคงโอ้นี่มันเป็นร้อนก็เห็นชัดแล้วก็ใช้เย็นเข้าไปแก้ก็จบเพราะมันไม่ได้มีความกลัวนี่ไปเพิ่มความผิดปกติเข้าไปอีกใช่ไหมไม่ได้มีความกลัวที่ไปสร้างภาวะร้อนเกินเย็นเกินร้อนเย็นพันกันมั่วไปหมดเนี่ยมันไม่มีตัวรวน เข้าใจไหม มันไม่มีตัวกลัวไปรวน ไปทำให้เกิดภาวะร้อนเย็นไม่สมดุลเนี่ยมันรวนพันไปพันมาเพราะไอ้ตัวที่ทำให้ร้อนเย็นพันไปพันมาเนี่ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเย็นพันกันเดี๋ยวเย็นเย็นเกินพันไปพันมามั่วได้มากที่สุดคือตัวไหน ตัวกลัว พอไม่มีตัวกลัวมันตัดไอ้พวกนี้ออกไปเลยมันก็เหลือแต่ความจริงตามความเป็นจริงเอาถ้าสมดุลก็สมดุลถ้าไม่สมดุลแง่ไหนก็แง่นั้นใช่ไหมมันก็อยู่อย่างนั้นเพราะมันไม่ได้มีตัวนี้ไปรวนมันก็วินิจฉัยง่ายใช่ไหมไอ้เป็นร้อนก็เป็นร้อนก็ใส่เย็นเข้าไปแก้เอาเป็นร้อนเย็นพันกันก็ใช้ร้อนเย็นผสมกันเอาเป็นเย็นเกินก็ใช้ร้อนมันก็จบมันง่าย มันง่ายเพราะมันไม่มีตัวรวนที่มันแรง ไม่งั้นมันเป็นพายุไซโคลนเลยมันรวนที่มันเร็วมันแรงคือความกลัว ไม่มีตัวกลัวไปรวนแล้วมันก็เหลือแต่ด้านร่างกายมันก็วินิจฉัยง่ายๆเท่านี้เอง ก็วินิจฉัยง่าย นะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เร็ว หรือบางครั้งมันจะมีวิบากแทรกบ้างแม้เราไม่กลัวในปัจจุบันนั้นมันมีวิบากแทรกบ้าง มันมีวิบากแทรกบ้าง นะมันก็จะบังเราชั่วคราวเราทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเราไม่กลัวเราไม่ได้สร้างทุกข์เพิ่ม วิบากที่มามันก็จะหมดไปหมดไปพอวิบากหมดก็วินิจฉัยได้ ว่าเราถูกกับอะไรใช้อะไรสบายไม่สบายมันจะวินิจฉัยได้เลย เพราะฉะนั้นจะต้องกำจัดกิเลสไปเป็นส่วนๆเป็นเรื่องๆไปกำจัดความกลัวไปเป็นเรื่องๆกลัวเกิดจากความอยาก กำจัดความกลัวความอยากไปเป็นเรื่องๆเรื่องๆไปเริ่มจากเรื่องชั่วร้ายก่อน เรื่องเดียวนี่ก็ได้แล้วหรือเรื่องดีก็ได้จะเอาเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ได้นะเรื่องดีที่เราติดอยู่ตอนนั้นเราก็โอ้โหกลัวว่าเรื่องร้ายจะเข้ามาเราก็กล้าซะกล้าที่จะรับร้ายซะ เอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้เอาเรื่องอัตตาเนี่ยยึดดีเนี่ยนะ เออดีเกิดแล้วเป็นสุขร้ายเกิดแล้วเป็นทุกข์เนี่ย เราก็รู้แล้วเอาดีเกิดเป็นสุขเราทำเป็นแล้วไม่มีปัญหาเนาะแต่ร้ายเกิดแล้วเป็นทุกข์นี่สิมันยังทำสุขไม่เป็นใช่ไหมเราก็ต้องกล้าสิอย่าไปยึดมั่นถือมั่นแต่ดีเกิดแล้วเป็นสุขสิไปยึดมั่นถือมั่นด้านเดียวทำไมล่ะเอาร้ายเกิดก็เป็นสุขให้ได้ เมื่อเราพยายามแก้ร้ายเต็มที่แล้วร้ายเกิดก็เป็นสุขให้ได้ ก็เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป ไม่ไปทุกข์อะไรกล้ารับกล้าให้มันหมดไป ยินดีรับยินดีให้หมดไปพอใจรับพอใจให้หมดไปก็ไม่ทุกข์แล้วอย่าไปทุกข์อะไร แล้วเราก็รู้แล้วว่ามันโอ้ยแค่ได้สมใจอยากก็แค่ สุขแวบเดียวละลายไป ไม่ใช่ตัวเราของเราไม่เที่ยงไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์ด้วยโอ้ มันทำให้กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปมันเป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายสืบเนื่องไปอีกโอ้เห็นว่าเป็นทุกข์เราก็เลิกอยากดีกว่า มันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์เลิกอยากเลิกอยากก็เลิกทุกข์เลย นะเลิกอยากได้ ดั่งใจหมาย ยินดีในการที่ไม่ได้ดั่งใจหมายยินดีที่เราได้ในสิ่งที่เรากลัวกล้าที่จะได้ในสิ่งที่เรากลัวก็หายทุกข์หมดแล้ว นี่ด้านดี เอาทีนี้เราก็ไปตรวจอีกด้านชั่วเราที่ยังมีติดอยู่มีอยู่ไหมยังเหลืออีกอยู่ไหมด้านชั่วที่ยังติดอยู่มีเหลืออยู่ไหม น่าพฤติกรรมที่เลวร้ายชัดๆที่เดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นชัดๆนั่นเหลืออยู่ไหมอ่ะ เหลืออยู่ก็กำจัดมันเลยนะหรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นพิษ ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นศีลข้อที่หนึ่งเราไปดูที่ศีลก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งนี่ยังมีไหมล่ะที่เราฆ่าสัตว์ มีไหมที่เราเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเหลี่ยมไหนมุมไหนก็แล้วแต่ ถ้ายังคิดไม่ออกก็ชัดๆเนี่ยยังมีไหม กินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ทำให้สัตว์ต้องเดือดร้อน มีไหมก็ตรวจดูหรือความเดือดร้อนอื่นๆที่เราสร้างให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นมีไหมก็ตรวจ ตรวจก็ตั้งศีลลดละเลิก ลักขโมยฉ้อโกงมีอยู่ไหม นี่มันเดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ผิดผัวเขาเมียใครลูกใครนี่มีอยู่ไหม หรือไปหมกมุ่นเรื่องเพศมากเกินไปไม่รู้จักลดละมีไหม ก็ต้องลดละเลิก หรือไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยมีอยู่ไหมตรวจไปสิ ไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย น่าไปหลงกินอาหารที่เป็นพิษมีอยู่ไหม น่าหรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ มันเป็นภัยมันไม่จำเป็นอะไรต่อชีวิตมีอยู่ไหมตรวจแล้วก็ลดละเลิกไปหนึ่งอย่างก็ได้วาจาที่ไม่ดีโกหก น่าส่งเสริมกิเลสเงี้ยมีอยู่ไหม เราก็ใช้วาจาที่ดีวาจาที่มันเป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น น่าอย่างนี้เป็นต้นวาจาที่จริงวาจาที่เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต มีไหม น่าก็ตรวจสอบ แล้วก็เอาไอ้ที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่าไปเอาตัวที่มันเป็นโทษต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นมันไม่ดี อย่าโกหกอย่าใช้วาจาที่มันเป็นโทษต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นใช้วาจาที่ดีที่เป็นประโยชน์ ที่จริงที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นอย่างนี้เป็นต้นก็ตรวจไปสี่ศีลสี่ข้อศีลข้อที่ห้าก็เมาในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดมีอยู่ไหม หรือไม่รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์เมาในความขี้เหนียวไม่รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์มีอยู่ไหมก็ตรวจดูแล้วก็แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ในสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้น นี่ศีลห้านี่แหละเอาไปตรวจศีลห้านี่เรายังไม่ได้ทำอะไร ที่มันถูกต้อง นะ เราก็ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็มาเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์มาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นอย่างศีลข้อที่สามไปติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นพิษ เราก็ลดละเลิกมาเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นประโยชน์แทน อย่างนี้เป็นต้น นะ นี่มาตรวจดูแล้วก็ล้างหนึ่งเรื่องไอ้ความเลวร้ายนี่เรายังไม่เก่งก็เอาหนึ่งเรื่องก็พอก็ได้เอาทีละเรื่องเรื่องเดียว เรื่องเดียวเลยตั้งศีลมาลดละเลิกเลยหนึ่งเรื่องเช่น ลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ลดละเลิกอาหารรสจัดเงี้ยลดละเลิกเหล้าบุหรี่นะกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสน้ำอัดลม นะน้ำอัดลมนะเครื่องดื่มชูกำลัง อะไรต่างๆนานาผงชูรส นะอะไรต่างๆที่มันเป็นพิษนะอาหารรสจัดนี่ เปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดเกินไปหรืออาหารที่กินแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะกินแล้วมันไม่ได้มีแรงอะไรมันกินไปแล้วมันก็ไม่สบายอย่างนี้เป็นต้น ก็ตรวจดูอะไรที่มันเป็นพิษ หนึ่งเรื่องเนี่ยตั้งศีลลดละเลิกเลยนี่วิธีปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์นะวิธีปฏิบัติให้ร่างกายแข็งแรง ก็ตรวจสอบด้วยปัญญาอะไรที่มันเป็นพิษลดละเลิกหนึ่งเรื่อง นะเอาหนึ่งเรื่องก็ได้แล้วเก่งค่อยไปหลายเรื่องเอาเรื่องเดียวแม่นๆเรื่องเดียวแม่นๆ พอเรื่องเดียวนี่ก็ติดโอ้โหพลังกลัวจะไม่ได้เสพตามที่อยากนี่ก็มหาศาลเลยนะ มันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากมหาศาลมันทำร้ายร่างกายเรามหาศาลเลยนะทำร้ายร่างกายแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บเลย มันทำร้ายร่างกายแรงที่สุดไปบวกวัตถุที่เป็นพิษนั่นอีกก็สองดอกกลายเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์บวกเกินร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ลดละเลิกตอนนั้นหนึ่งอันตั้งศีลมาลดละเลิกตัวที่เป็นพิษวัตถุที่มันเป็นพิษนั่นแหละ พฤติกรรมหรือวัตถุที่มันเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นชัดเจน แล้วก็พิจารณาโทษภัยของมันว่า ไปทำอันนี้มันมีโทษมีภัยอย่างไร ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะพิจารณาให้มันชัด พิจารณาลึกไปทีนี้ใช้ปัญญาพิจารณาลึกไปจนถึงจิตเลยว่าอาการ อยากเสพเนี่ยมันมีโทษมีภัยอย่างไร ความกลัวที่จะไม่ได้เสพมันมีโทษมีภัยอย่างไร โอ้มันเป็นโทษเป็นภัยนะอยากเสพนี่ นะ แม้ได้เสพสมใจอยากนี่มันก็แค่สุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปมันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้มันหลอกให้เราเหนื่อยเปล่าๆเอ๊ะมันเหนื่อยเปล่าๆได้มันคว้า น้ำเหลวมันไม่แต่ใช้น้ำเหลวเลยมัน คว้าอะไรก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่แม้แต่น้ำเหลวไม่ใช่แม้แต่อากาศ มันคว้าสุญญากาศแล้วมันไม่มีอะไรเลย เออสุขที่ได้สมใจอยากก็แวบเดียวแล้วก็หมดไปเก็บไม่ได้ไม่มีสาระ แล้วแท้ที่จริงมันเป็นโทษมันเป็นโทษ อยากก็เป็นทุกข์ได้สมอยากก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไป อ้าว มันไม่ได้เก็บอะไรได้เลย แล้วก็อยากใหม่แรงก็เดิมปรุงไปอยากอย่างอื่นอีกกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปความกลัวกังวลหวั่นไหวก็มากเข้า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  มันก็มีแต่ทุกข์นี่ไม่ได้มีสุขเลย เสียพลังไปสร้างความกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออกป่วยได้ทุกโรคเลยแถมไปเสพสิ่งที่เป็นพิษเข้าไปก็แย่เข้าไปอีก อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม โอ้กลายเป็นเรื่องร้ายต่อตนเองและคนอื่นตลอดกาลดูดสิ่งร้ายมาใส่ตนเองและคนอื่นตลอดกาล โอ้มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ชัดเจนมันเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นทุกข์ นี่มันเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยนี่มันไม่ใช่ประโยชน์เลยทุกข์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 เห็นชัดสุขลวงหายไป สุขลวงที่เคยติดเคยยึดหายไปเห็นแต่ทุกข์จริงเห็นเป็นทุกข์จริงมันงี้เป็นไงก็เลิกอยากเรื่องอะไรไปอยากโอ้โหเราก็กล้าที่จะตัดมันเท่านั้นเองใช่ไหมเลิกอยากคือกล้าที่จะตัดความอยากเลยทีนี้มันก็กล้าแล้วก็เห็นเป็นทุกข์ใครจะไม่กล้าเนาะก็กล้าที่จะตัดทุกข์นั้นออกไปโอ้โหกล้าแล้วกล้าที่จะตัดทุกข์นั้นออกไปกล้าที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุขแท้คือไม่ต้องไปเสพอันนั้น เราก็มาเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์แทน กล้าที่ตัดสิ่งที่เป็นทุกข์นั้นเป็นโทษเป็นภัยนั้นกล้าที่จะมาเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แทนใช่ไหมมันก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลสิคนเรา พลังกลัวที่จะไม่ได้เสพสิ่งที่เป็นภัยหมดไป มาแปลเป็นพลังกล้าในการเสพเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์แทนเข้าใจไหม กล้าในการเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์จะน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวอะไรมันก็เป็นน่าได้น่าเป็นน่ามีเท่านั้นเองน่ากล้าใช่ไหม มันไม่ใช่น่ากลัวมันน่ากล้า มันต้องกล้า มันเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์จะไปกลัวทำไมเล่าก็กล้าที่จะเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็มีความสุขเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไม่ได้มีโทษมีภัยอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็ทำแบบนี้ ก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเลยนะโอ้โหใจก็เป็นสุขที่สุขที่สุดในโลก ไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลยร่างกายแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยแล้วเราก็เสพสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้าไปอ้าวมาเป็นประโยชน์อีกด้านวัตถุกับจิตร่วมกันกลายเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์บวกเกินร้อย ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกเกินร้อยเลยโอ้โหอย่างดีเลยทีเนี้ยอย่างดีเลย พอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกเกินร้อยที่เป็นง่ายก็โอ้โหแข็งแรงเลยเซลล์แข็งแรงไม่ต้องไปเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ออกแล้วกล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกเซลล์แข็งแรงเป็นไงทำหน้าที่ได้ตามปกติสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวสลายโรคโควิดโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อต่างๆสลายไปเลย น่าโอ้นั่นก็หายจากโรคอย่างรวดเร็ว นี่คือสุดยอดสัจจะที่ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ เอาพลังชีวิตไปทำสิ่งดีๆเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้ เกิดสิ่งดีต่อตนเองและคนอื่นตลอดกาล นะดูสิ่งดีเข้ามาในชีวิตดันสิ่งร้ายไปจากชีวิตแก้ปัญหาทั้งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายไปพร้อมกันเลย นะนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ นี่เราก็จะระบบประสาทก็ฟื้นก็ตรวจสอบได้เลยอะไรถูกกันไม่ถูกกันตรวจสอบได้หมดเลย นะร้อนเย็นไม่สมดุลก็มั่นคงเอ้ยร้อนเย็นสมดุลก็มั่นคงเวลามันไม่สมดุลบ้างก็ไม่มีใจเป็นทุกข์มารวนให้วินิจฉัยยากก็แม่นๆอ๋อนี่ร้อนเกินอ๋อนี่ร้อนเย็นพันกันอ๋อนี่เย็นเกินก็แก้ได้แม่นๆมีวิบากขวางบ้างก็เอาวินิจฉัยไม่ออกก็ช่างมัน นะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติว่ามันเราไม่ได้ทำทุกข์เพิ่ม เดี๋ยวสักพักก็จะ รู้แล้วเราถูกกับอะไร วิบากเบาบางก็รู้ว่าถูกกับอะไรก็แก้ได้ถูกต้อง จำเป็นต้องใช้วิธีการอื่นๆเสริมเติมเต็ม ก็ใช้ที่เรารู้สึกสบายก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็แก้ได้ทุกปัญหาในชีวิตไม่เห็นจะทุกข์อะไร นะ จิตใจชั้นใดด้านเหตุการณ์ก็เหมือนกันนั่นแหละ ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะ ก็ไม่มีวิบากร้ายเพิ่ม นะดันวิบากร้ายออกเราก็จะประมาณการกระทำได้พอเหมาะเพราะมันจะรู้ข้อมูลตามความเป็นจริง ประมาณการกระทำได้พอเหมาะก็แก้ปัญหาได้ดีบางครั้งมีวิบากแทรกบ้างก็ยังบังไม่ให้เรารู้พอทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ ดันวิบากร้ายออกวิบากร้ายที่รับก็หมดไปด้วยดันวิบากร้ายออกด้วยเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าเราถูกกับอะไร หรือวิธีการแบบไหนที่เราใช้แล้วมันจะดีต่อชีวิตเราและผู้อื่นมันก็จะรู้ รู้ลงมือทำก็ประมาณการกระทำได้พอเหมาะ พระพุทธเจ้าถึงบอกมรรคมีองค์แปดนี่แหละทำให้เกิดการประมาณการกระทำได้พอเหมาะก็คือการกำจัดความกลัวนี่แหละ มรรคมีองค์แปดนี่ทำการงานที่เป็นประโยชน์ไปด้วย นะกำจัดความกลัวไปด้วย มันจะทำให้เราประมาณการกระทำได้พอเหมาะที่สุดท่านตัดไว้อย่างนี้ ใน มหาจัตตารีสกสูตร การประมาณการกระทำก็จะพอเหมาะนี่ความเข้าใจที่ถูกต้องจะทำให้คิด ได้ความเข้าใจที่ถูกต้องจะทำให้คิดได้พอเหมาะทำให้พูดได้พอเหมาะทำให้ทำได้พอเหมาะทำให้ทำการงานได้พอเหมาะทำให้เพียรได้พอเหมาะทำให้ มีสติระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมได้พอเหมาะทำให้มีสมาธิที่พอเหมาะทุกอย่างมันจะพอเหมาะพอเหมาะหมดแล้วก็พ้นทุกข์อย่างดีเยี่ยม นี่คือสัจจะที่ลึกซึ้ง มันจะพอเหมาะกันไปหมดลึกซึ้งมาก นะ หัวใจที่เราจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บจึงคือสิ่งนี้ ปฏิบัติให้ถูกตรงเลยแล้วเราก็จะเห็น เพราะฉะนั้นมันแก้ทั้งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวล ก็แก้ได้หมด ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้ นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่มาก นะ ดังนั้นนี่ถ้าเราไม่ได้ทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้นี่ยาก ยาก มันไม่มีทางที่จะแก้โรคแก้เรื่องร้ายได้เลยมันก็จะมีแต่โรคกับเรื่องร้ายที่มากขึ้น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 เท่านั้น แต่ถ้าเราทำอันนี้มันมีแต่ โรคเรื่องร้ายลดลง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  ทุกข์ใจลดลงแน่ก่อนเพื่อนเลยตลอดกาล <laughs> ทุกข์กายกับเรื่องร้ายก็เบาลงไปได้มากที่สุดทุกข์กายกับเรื่องร้ายใหม่ไม่มีต้องดันทุกข์กายเรื่องร้ายเก่าให้เบาได้ด้วยดูดสิ่งดีเข้ามาด้วยดูดความแข็งแรงดูดเรื่องดีๆเข้ามาด้วยโอ้จะเอาอะไรอีกชีวิตเนี่ยมันก็ดีสุดเท่านี้แหละ นี่คือสิ่งที่ดีสุดๆเลย นะ เพราะเรื่องดีก็ได้อธิบายไปแล้วเรื่องร้ายเราก็กำจัดออกไปอ้าวเรื่องดีที่เราติดใช่ไหมเรื่องร้ายที่เราติดแล้วก็กำจัดความกลัวที่จะไม่ได้สมใจอยากออกไปเรื่องดีที่เราติด เราก็กำจัดความกลัวที่ไม่ได้สมใจอยากออกไป ได้ไม่ได้ก็สุขได้ จบหมด ดีไหนเกิดไม่ได้ตัดไปดีไหนเกิดได้อาศัย เท่าที่เป็นไปได้ตามกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องทำมันเต็มที่ อ้าวมันดีเกิดไม่ได้ร้ายมันเกิดเราก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องไปทุกข์ใจเพราะร้ายเกิด ไม่ต้องไปยึดว่าร้ายเกิดจะเป็นทุกข์เป็นสุขให้ได้ ดีเกิดก็เป็นสุขได้ร้ายเกิดก็เป็นสุขได้ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่า ต้องดีเกิดเท่านั้นถึงจะเป็นสุขร้ายเกิดเป็นทุกข์ไม่ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นหรอกร้ายเกิดก็เป็นสุขให้มันได้ เพราะมันต้องรับมันเป็นวิบากของเราและคนที่เกี่ยวข้องนี้ก็ไม่ได้ก็กล้ารับมันซะเลยกล้า ก็หายทุกข์ กล้ารับก็เป็นความดีดันทุกข์เก่าให้เบาไว้ได้ด้วยหายทุกข์ใจแล้ว หายทุกข์กายหายเรื่องร้ายใหม่ไม่มี แล้วยังไปดันทุกข์กายเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วยเพราะเป็นความดีแล้วก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยทำให้แข็งแรงด้วยทำให้ ทำสิ่งดีได้มากเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยก็ดัน โรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้มาก มันต้องกล้าไม่ต้องกลัวก็หนีไม่ได้อยู่แล้วระวังกลัวที่จะรับทุกข์ไหมทุกข์ถ้ากล้าที่จะรับทุกข์ไหมไม่ทุกข์เห็นไหมทุกข์กับไม่ทุกข์อะไรดีกว่า ไม่ทุกข์ก็ดีกว่า เห็นไหม มันต้องมีความยินดียินดีพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ายินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง และพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าชีวิตต้องแกล้วกล้าอาถรรพ์ใช่ไหม นี่ต้องแกล้วกล้านะต้องอาถรรพ์แกล้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมิกถาเห็นไหมล่ะ นี่แหละก็ต้อง ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาต่างๆ ต้องกล้า เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านกล้า ไปง่ายมารบอกว่าในมารสังยุตมารมันจะเอาก้อนหินก้อนใหญ่มาทับพระพุทธเจ้า โอ้โหบอกว่าพระพุทธเจ้าต้องกลัวแน่ๆเลยพระพุทธเจ้าบอกมารเรารู้จักเธอแล้ว ต่อให้เธออย่าว่าแต่ก้อนหินก้อนใหญ่นี่เอามาทั้งภูเขาหิมพานต์เลยพระพุทธเจ้าว่างั้นนะ เธอเอามาทั้งหมดนะภูเขาหิมพานต์สุดลูกหูลูกตามาทับเราเราก็ไม่กลัว เราไม่มีความกลัวกังวลหวั่นไหวใดๆทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าว่างั้นนะ ไม่มี เพราะอะไรถ้าเรามีกุศลจ้างกระทับเราไม่ได้ ถ้ากุศลเราแรงนะดันออกจ้างกระทับเราไม่ได้ถ้าเรามีอกุศลจ้างเราก็หนีไม่ได้ เรื่องเราจะไปหนีให้เมื่อยทุกข์เปล่าๆเมื่อยหนียังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วโดนอยู่แล้ว เราจะไปกลัวอะไรโดนอยู่แล้วเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเลยก็เราทำมาก็กล้าทำกล้ารับ ถ้ากล้ารับมันจะไปกลัวตรงไหนมารคือความกลัวนะพุทธะคือความกล้า มารคือความกลัวพุทธะคือความกล้าก็กล้ารับเลยรับแล้วก็หมดไปจะน่ากลัวตรงไหนน่ากลัวตรงไหนรับแล้วก็หมดน่ากลัวตรงไหน ไม่จะน่ากลัวเลยใช่ไหม เออดีก็ออกฤทธิ์ได้มาก เพราะฉะนั้นเธอจะเอาเรื่องเลวเรื่องร้ายขนาดไหนขนาดภูเขาหิมพานต์มันจะกี่เหลี่ยมกี่มุมกี่เรื่องเราไม่กลัวหรอก เราไม่ได้หวั่นไหวอะไรเราตรัสรู้แล้วเข้าใจแล้ว มารรู้อย่างนี้ก็เลยรู้ว่าคิดแบบตัวเองอะทุกข์คิดแบบพุทธะแต่พ้นทุกข์ก็เลยสลายความคิดแบบตัวเองมาคิดแบบพุทธะ พุทธะจึงได้พลังมากขึ้นไปอีก พลังพ้นทุกข์ เห็นไหมล่ะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด